ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดสงขลา และเทศบาลนครหาดใหญ่ เปิดงาน Vijit at Hat Yai เสน่ห์ไทย ICE DOME อย่างยิ่งใหญ่ โดยภายในไอซ์โดม อุณหภูมิลบ สิบห้า องศา จัดแสดงประติมากรรมน้ำแข็งแกะสลักสุดตระการตา ทั้งพญานาค หนุมาน ยักษ์ รถตุ๊กตุ๊ก มวยไทย และผีตาโขน ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ โดยเฉพาะจากมาเลเซีย ททท เผยว่างานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Thailand Festival Experience คาดว่าการจัดงานตลอด ยี่สิบสี่ วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน จะสร้างรายได้หมุนเวียนกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ไฮไลท์กิจกรรมมีถึง เจ็ด โซน ทั้งการฉายภาพสุดล้ำ ใต้สายธาราศิลป์ การแสดงน้ำพุแสงสีเสียง จรัสแสงธารานภาราว สวนไฟประดับสุดโรแมนติก สนามเด็กเล่นเรืองแสง พฤกษาแฟนตาซี คาราวานร้านค้า และการแกะสลักน้ำแข็งสด ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ พร้อมดนตรีกลางสวน Music in the Garden ทุกคืนวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ สร้างบรรยากาศความสุขแบบครบครัน งานนี้เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมบริการรถสาธารณะ และจุดจอดรถรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ผู้สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook และ TikTok Vijit at Hat Yai เสน่ห์ไทยไอซ์โดม
กิจกรรมนี้นะครับโครงการนี้ก็คือ Vijit @Hat Yai นะครับซึ่งดำเนินการโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเราคิดว่าเราทำกิจกรรมนี้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางช่วงของ Green Season นี้ครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็จะได้ดึงนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาเนี่ยครับเป็นจังหวัดที่มีเป็นยุทธศาสตร์ของการทางด้านการท่องเที่ยวที่เราสามารถที่จะดึงเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะชาวมาเลเนี่ยครับเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะครับเพราะสิ่งสิ่งนี้ก็เป็น จุดจุดหนึ่งที่เราพยายามที่จะรังสรรค์กิจกรรมใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามานะครับก็ต้องถือว่าจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะครับโดยเฉพาะหาดใหญ่ครับในช่วงของยี่สิบ ยี่สิบสี่ วันนะครับเพราะเราจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยคาดว่าจะก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในจังหวัดนะครับประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านนะครับเพราะว่าเราจัดงานตลอดโดยที่จะส่วนใหญ่ที่ร้านค้าเข้ามาอยู่ในพื้นที่การจัดงานของสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับแล้วก็ชุมชนต่างๆที่จะมีมีโอกาสมาขายของ ต่างๆนะครับแล้วก็คาดว่าในส่วนของที่พักเนี่ยก็เต็มจองเต็มโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้ผมขอเชิญชวนนะครับ ไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ ให้มาเดินทางมาท่องเที่ยวงาน Vijit @Hat Yai ครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเราจัดโดยฟรีนะครับ ก็ไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการมาหาประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างที่เมื่อกี้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้นำเรียนนะครับ ว่าเสน่ห์ไทยไอซ์โดมเนี่ยครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในปีนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นครับ